วัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เขตภาษีเจริญ ฝั่งธนบุรี เป็นวัดที่มีความโดดเด่นในด้านการปฏิบัติธรรม และการศึกษาพระปริยัติธรรม นอกจากความความโดดเด่นดังกล่าว ภายในวัดยังมีสถานที่ที่น่าสนใจหลายแห่ง แต่ในที่นี้เราขอนำเสนอ พระมหาเจดีย์มหาราชมงคล พระมหาเจดีย์แห่งนี้เป็นเจดีย์ศิลปะผสม ระหว่างรัตนโกสินทร์กับล้านนา สร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีความสูงถึง แปดสิบ เมตร สามารถมองเห็นได้แต่ไกล และที่สำคัญเราสามารถเข้าไปชมภายในพระเจดีย์ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า ชั้นด้วยกัน ดังนี้ ชั้นที่หนึ่ง เป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งมีวัตถุสิ่งของหลายอย่างให้เราได้ชมกัน ชั้นที่สอง เป็นห้องโล่งที่มีความเงียบสงบ เหมาะแก่การนั่งสมาธิ ชั้นที่สาม เป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำรูปปัจจุบัน ชั้นที่สี่ เป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือนบุรพาจารย์ของวัดปากน้ำ เช่น รูปเหมือนหลวงพ่อสด ซึ่งสร้างจากทองคำแท้หนักหนึ่งตัน ส่วนชั้นที่ห้า เป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์แก้ว ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ